สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุวันนี้มารีวิวไมค์ Neumann นะครับ รุ่น เค เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้มีสองสีนะครับมีสีเทากับสีดำ Neumann ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิร์ตซ์นะครับตามไดอะแกรมนี้เลย ไมค์ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ Made in Germany ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันข้างในนะครับว่าเป็นยังไง เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้ มาอย่างดีเลยสำหรับร้องเพลงนะครับร้องเพลงโดยตรงเลย ตัวนี้นะครับ มี กันลม ถึงสองชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแบรนด์นี้ NEUMANN เค เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผม เข้ามาชมสินค้าได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับหรือช่องทาง YouTube SATHIT SURAT Channel ครับผม สวัสดีครับ